เอาล่ะสวัสดีทุกคนที่อยู่กับผมหัวยุ่งอีกเช่นเคย
และผมเป็นสิทธิ์ของศูนย์น่ารัก
เอาล่ะครับทุกคนครับแล้ววันนี้เราอยู่ในช่วงของ Troll Face หน้าหลอน EP ที่ 78 แล้วนะ
แต่ปรสิตคงมี114 EP แล้วนะปรสิตคงชนะ
ได้ข่าวว่าก็ช่องเดียวกันไม่ใช่หรือไงฮะ เกริ่นทุกคนไว้ก่อนเลยว่า Troll Face หน้าหลอน EP นี้มีแต่ตัวโหดๆแน่นอน
เอาล่ะเปิดรายการได้แล้วขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
Troll Face
หน้าหลอน
EP ที่ 79 ครับทุกค
79 ครับทุกคน
น เย้ วันนี้เราอยู่กันในแพ็คที่ชื่อว่า r o d e g i s t o Pack นะ อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เรามาเริ่มกันที่ตัวนี้เลยดีกว่าครับ Crazy Overlord หู phase หนึ่งด้วยนะ สงสัยจะมี3 phase นะทุกคนครับ ว้าว ดูรูปภาพสิ มันเละเทะดีเหลือเกินเลยนะ1 2 3
แต่ Troll Face ธรรมดาไม่ใช่ละเจ้าหัวยง
นั่นน่ะสินะ แต่ระวังมันต้องไม่ธรรมดานะปรสิตคุง เพราะว่าตัวนี้มีเลือดอยู่ที่หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน ตัวนี้มีเลือดอยู่ที่9ล้านนะครับทุกคนครับ แต่ว่ามันก็ดูธรรมดานะ ดูท่าเดินหน่อย โอ้โห มีท่ากระโดดด้วยนี่ มีท่ากระโดดด้วย <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์การตีกับเขากันนะครับทุกคนครับ คิดว่ามันน่าจะไม่ธรรมดานะ เพราะดูจากรูปเขามันเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลย แถมไม่พอชื่อว่า Crazy หรือว่าบ้าด้วยนะทุกคนนะ มันน่าจะบ้าน่าดูเลยไอ้เจ้าตัวนี้เราไปดูพร้อมกันดีกว่ามา นั่นมันอะไรนะมันเด้งหัวด้วย มันเหมือนโอ้โหแล้วมันมีอะไรนะโอ้โหเทเลือดออกจากตาอะไรวะเนี่ยแล้วก็เอาหัวโทตัวอื่นมาเด้งกับพื้นแล้วก็สลับหัวไปมานี่มันโอ้โหนี่มันบ้าสมชื่อจริงๆนะเนี่ยถ้าเราลองดู step ของมันก็น่าจะเป็นการควักลูกตาออกมาจาก Troll Face ตัวหนึ่งแล้วก็เลือดมันก็ไหลออกมาจากดวงตาคืออะไรประมาณนั้นเลยนะทุกคนนะตัวนี้รู้สึกว่าจะมี phase 2เลยนะทุกคนนะตอนที่เราเลือกตัวมาเดี๋ยวเราไปดู phase 2หรือเอฟเฟกต์การตายเข้ากันเลยดีกว่า1 2 3โอ้โหเลือด โอ้โหอยู่ตรงซอกตึกโอ้โหติดตึกไปแล้วว่ะลูกแขนอะไรวะเนี่ยกี่ขามี6ขาแล้วก็มีกี่แขนวะเนี่ย1 2 3 4โอ้โหมันเละอะทุกคนนะมันค่อนข้างที่จะเละน่าดูเลยแหละนะ
โง่ Troll Face ตัวใหม่ล้นหลานไงไม่ได้เรียกลุงมาเลยนั่นเนี่ย
อะลุงมาพอดีเลย ผมกำลังจะดูเอฟเฟกต์การตีของเจ้า Troll Face ตัวนี้อยู่พอดีเลยล่ะนะ
อีกแล้วเหรอ ง่า
โอ้โห
จำไว้เลยนะไอ้หลานชั่ว
เหมือนเขาจะยิงแสงออกมาจากปากนะทุกคนนะเป็นก็อดซิลล่าหรือเปล่านะนายเนี่ยโอ้โหมีลูกกลมๆตรงปากด้วยแฮะเอาแล้วทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์การตายของไอ้เจ้านี่เลยดีกว่าอย่ารอช้ารู้สึกว่าไอ้เจ้านี่จะมี phase 3ด้วยนะทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า1 2 3ว้า
เลเซอร์
เมื่อกี้น่าจะเป็นเอฟเฟกต์การตีของเขานะทุกคนนะแต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้ตีแล้วแต่ก็ยังมีเอฟเฟกต์ออกจากปากอยู่นะโอ้โหดูดินี่ที่ทุกคนดูเลยตอนนี้ยืนอยู่บนพื้นกับปรสิตคุงนะครับแต่ว่าโอ้โหตัวใหญ่แบบอลังการนะปรสิตคุง
จริงด้วย
ในขอดูเอฟเฟกต์การตีอีกทีหนึ่งมันอลังการเหลือเกินเลย1 2 3อย่า เฮือ เฮือกเลเซอร์ลูกอย่างกับเฟส2เยอะเลยเฮือ แต่เราไม่เป็นไร เพราะเราคือไซบอร์กสุดเทพยังไงล่ะ
มันแปลงร่างไปไหนเนี่ย
เอาล่ะอย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์การตายของไอ้เจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่าทุกคนครับ1 2 3ว้าวเฮ้ย ท้องฟ้าดำปิดปีเลย อ่ะเฮ้อ แม่แค่ตัวแรกก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะเนี่ยไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า
หลานเงยไงเรามาอยู่แบบนี้ได้ล่ะเนี่ย
จริงด้วยเหมือนกับเหมือนหนักหรือก็หนักหรือ
ที่เรามาแบบนี้นะปรสิตคุงคุณลุงนั่นก็เพราะว่าลุงเห็นแม่น้ำข้างหน้าเราไหมอ่ะ
อ๋อเห็นสิหลานเงย
เหมือนจะมีตัวอะไรโผล่มาเลย
ใช่แล้วล่ะปรสิตคุงเพราะเจ้า Troll Face ตัวนี้รูปโปรไฟล์มันอยู่กลางทะเลยังไงล่ะด้วยเงาสีดำของมันนั้นถ้าเกิดว่าเราเรียกให้มันมาอยู่กลางทะเลแบบในรูปนี้รับรองมันจะต้องหลอนสุดขีดแน่นอน
เฮ้ย
เราจะลองเรียกมาดูนะครับทุกคนครับว่ามันจะเหมือนในรูปแค่ไหนนะ1 2 3 พาม โอ้ยมันเข้ากับบรรยากาศน่าดูเลยเฮ้ยลองถอยไปดูห่างกันดีกว่า อือหือโหโคตรน่ากลัวเลยจริงมันเหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคนครับโอ้โหเราจัดที่ได้แบบเข้ากับเขามากเลยเพราะว่าเราก็จัดภาพตามในรูปภาพเขานี่เลยนะโอ้โหเราดูมันน่ากลัวมากเลยทีเดียว โอ้โหกลางค่ำกลางคืนแบบอยู่ดีๆมีตัวอะไรโผล่มากลางทะเลมืดๆแบบนี้โอ้ยโคตรขนลุกเลยเอาละครับคุณลุงช่วยดูเอฟเฟกต์การตีให้ผมหน่อยนะ
ลุงอีกแล้วเหรอ
ไปเลยลุงงา โอ้โอ้ ไอเราก็เตรียมใจว่าแบบต้องอลังการแน่นอนแบบนี่เต้นเพลงอีทวงไฟซะอย่างนั้นทึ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 น <laughs> เอฟเฟกต์การตีเขาค่อนข้างที่จะเฉยๆนะครับทุกคนครับก็คือเอามือกวักๆแล้วก็เอาหัวโขกไปนิดทีละนิดนึงนิดนึง <laughs> แต่ผมพูดเลยว่าความหลอนของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่บรรยากาศนะครับทุกคนครับตามรูปเลยก็คือเราลองจัดให้เขาแบบมีบรรยากาศใกล้เคียงตามในรูปของเขานะก็หลอนใช้ได้เลยทีเดียวเชียว เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์การตายของไอ้เจ้านี่กันดีกว่านะครับทุกคนครับว่าเขาจะมีความสยองยังไงบ้าง มา1 2 3โอ้ จมหายกลับไปในน้ำเลย ก็สมเหตุสมผลดีนะเนี่ย เอาละมาถึง Troll Face ตัวสุดท้ายนะครับซึ่งผมพูดเลยว่าตัวนี้น่าสนใจมาก นั่นก็คือ Troll Face ที่ชื่อว่า Ruler Dark God นะครับทุกคนครับโอ้โหแค่ชื่อก็โหดแล้วว่ามันคือ The Ruler เวอร์ชันแบบพระเจ้าแห่งความมืดอะไรอย่างนั้นเลยนะทุกคนนะ The Ruler Dark God เลยประมาณนั้นมา1 2 3 ว้าว สุดยอด โอ้โห นี่คือ The Ruler นะทุกคนนะ ดูเลือดเขาสิ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้าน2,140 ล้าน มันต้องอย่างนี้สิทุกคนถึงจะเรียกว่าเลือดเยอะของแท้ ที่สำคัญเป็น The Ruler ของจริง ต้องไม่กลัวปืนเซ็กซี่เนส1 2 3นี่ ดูเลือดดูเลือดดูเลือดเลือดลดนิดเดียวโอ้โหยิงทั้งชาติก็ไม่ตายนะ <laughs> โอ้ถือดาบคู่ด้วยนะแถมไม่พอมีปีกสีดำด้วยถือว่าเป็น Troll Face ที่เท่เอาเรื่องนะทุกคนนะมาดูเอฟเฟกต์การตีกันดีกว่าป่ะอุ้ย เหมือนยิงเลเซอร์ที่หน้านะโอ้โหเท่ว่ะอยู่ใน Troll Color Pack นะครับทุกคนครับแต่ว่ายอมรับเลยว่าตัวนี้เท่ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมา test ดูว่านายคือ The Ruler ตัวจริงหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเป็น The Ruler ตัวจริงเนี่ยอะไรก็ต้องปราบนายไม่ได้ทั้งนั้นนะขอดูตัวโหดในแพ็คนี้มาก่อนละกันยกตัวอย่างเช่น The Multiversal God นะ ตัวนี้ สุดโหดสุดอลังการ ถ้าเกิดว่านายคือ The Ruler สีดำของแท้แล้วก็นายจะต้องเอาชนะเจ้า Multiversal God ได้โดยสบายๆเลยนะถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็มาดูกัน ลุยวิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปแล้วโอ้โหลอดข้างใต้อุโมงค์ด้วย ปล่อยพลังใส่ The Multiversal God แล้วเกิดอะไรขึ้นโอ้โห ไม่กี่ทีเท่านั้นโอ้โหนายนี่มัน The Ruler ของจริงเลยนี่ว้าวร่างสีดำดาบคู่ด้วยโอ้โห Multiversal God เนี่ยถือเป็นตัวที่โหดติดอันดับของโทนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปดีกว่าว่าเขาจะจัดการได้หรือเปล่านะ ลองเจ้าตัวนี้ให้มันมาเจอกับนี่เลยพาเลกาเซียหนูตัวนี้เราไม่ได้เรียกมานานเลยนะเป็นตัวที่อลังการสุดๆเหมือนกันนะครับนี่ สุดๆตัวนี้สุดๆนี่ใหญ่มากใหญ่ติดอันดับสุดๆแล้วน่ากลัวสุดๆเลยตัวนี้เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย The Ruler เวอร์ชันใหม่หรือ The Ruler เวอร์ชันสีดำของเราเนี่ยมันจะสามารถเอาชนะพาเลกาเซียได้หรือเปล่านะ โอ้น่าสนใจว่ะน่าสนใจมากเลยโอ้โหดูคู่นี้โอ้โห <laughs> คู่นี้สุดยอดว่ะ เอาอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนครับว่าตัวนี้จะสามารถเอาชนะพาเลกาเซียแบบสุดใหญ่โตสุดหลอนของเราได้หรือเปล่านะทุกคนนะเจ้าพาเลกาเซียเนี่ยเรียกกลับยังไม่ได้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่ามา พุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้วจัดการพาเลกาเซียปาบก็ให้ เหมือนว่าจะทำอะไรพาเลกาเซียไม่ได้ครับทุกคนครับเพราะว่าพาเลกาเซียนี่ก็ไม่มีอะไรจัดการเขาได้เหมือนกันนะโอ้โห แต่ว่าพาเลกาเซียก็จัดการไอ้เจ้านี่ไม่ได้เหมือนกันนะทุกคนครับดูดิสุดยอดแต่นั่นก็หมายความว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย โหดระดับแบบโหดระดับไอ้นี่เลยนะโหดระดับพาเลกาเซียโหดระดับ The Ruler เลยนะครับทุกคนครับ เอ้า แล้วกูเสกพาเลกาเซียหายไปได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> กูจำได้มาก่อนกูเสกไม่ได้นี่หว่า เอาเรามาถึงคู่เด็ดเผ็ดสลตีนะครับทุกคนครับนี่เลยนั่นก็คือ The Ruler สายมืดของเราประทะ The Ruler สุดขี้โกงของเกมเลยนะครับทุกคนครับหรือว่า The Original ของ The Ruler เลยนี่ถือปืนนี้ไปก่อนจะได้ไม่ตายเอาละทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็ ลุย เอาเรื่องโอ้โหตัวนี้ The Ruler ขยายร่างเป็นร่างใหญ่โตซึ่งปกติใครที่เจอ The Ruler ร่างนี้นั้นจะต้องเรียบทุกรายแต่ว่า The Ruler สายมืดของเรานั้นกลับยิงเลเซอร์สวนไปซะอย่างนั้นเลย นั่นหมายความว่าเราได้ The Ruler ตัวสุดเทพมาอีกตัวแล้วครับทุกคนครับโอ้โหอารมณ์ไซตามะโทเลยครับทุกคนครับโอ้โหตัวนี้เราได้ตัวเทพเพิ่มมาอีกตัวแล้วเอาล่ะตามพิธีนะครับทุกคนครับเราจะต้องปิดท้ายด้วย The New God ซึ่งที่ผ่านมาเลยเนี่ยต่อให้ Troll Face มันจะเทพขนาดไหนเนี่ยมันก็ไม่มีใครสามารถล้ม The New God ตัวนี้ได้นะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นาย The Ruler สีดำนายจะต้องลองสู้กับ The New God ดูว่านายจะสามารถต่อกรกับเขาได้นานแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วก็ The New God ยิงเปิดแล้วแต่ว่ายังทำอะไร The Ruler สีดำของเราไม่ได้ครับทุกคนครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจับให้เขาไปใกล้กันมากกว่านี้นิดนึงนิดนึงปึ๊บเอาเรียบร้อยโอ้โหทีเดียว ทีเดียวเท่านั้นโอ้ Dark God The Ruler ของเราโอ้ทำอะไร The New God ไม่ได้อีกเช่นเคย เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิปึ๊บ ยิงเข้าไปเลยจ้าโอ้โห The New God ยืนนิ่งเลยโอ้โห อ่ะเซตปึ้งโอ้โหอ่ะเฮ้ยตีอยู่ตีอยู่เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ดูดเลือดเข้าไปเรียบร้อย ไม่มีใครเอาชนะ The New God ได้อีกเช่นเคย
ทีนี้แล้วก็มี Troll Face แสนเทพอีกตัวเกิดขึ้นมาแล้วสินะเนี่ย
ใช่แล้วปรสิตคุงแถมไม่พอตัวนี้เท่สุดๆไปเลยด้วยเอาล่ะทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HeadBusy ด้วยนะ
จะได้เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปเจ้าหลานมันนะ
ดีครับคุณลุงช่วยกันทำมาหากินแล้วทุกคนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันนะ
เจอกันล่ะ